นี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย มันสดคักสดแน่เนาะอืม ก็สิกินแต่เมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องค่ะเออแล้วก็ใส่น้องพร เลยมาขมก็ใส่หลายๆรสจ้ะเออขมให้มันย่างเด้งย่างเดาไปโลด <laughs> ปงหยอดเสยอืม จ้ะบ่มีหยังหลายแค่นี้แหละจ้ะก้อย สวัสดีค่ะ วันนี้สาวเดือนจะพาทุกคนมาก้อย <laughs> ก้อยตับหวานค่ะพี่น้องค่ะ เออ สูตรและสไตล์สาวเดือนค่ะพี่น้องเอ้ยเสียงแหบเสียงแหง <laughs> มันก่อยจะเป็นหวัดดิ ข่อยเจ็บคอค่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มีไข้นะจ๊ะเออ วันนี้จะก้อยตับ ไปได้ตับมาเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย มันสดคักสดแน่เนาะอืม ก็สิกินแต่เมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เออ มาค่ำมามืด ก้อยประมาณขีดหนึ่งค่ะ ได้แต่ตับมา อยากกินก้อยตับหวานค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตับหวานเมืองนอกเขาเจ้าซอยจั่งซี้ล่ะบางๆหน่อยๆ ซอยเป็นลูกเต๋า มาค่ะ มาดูวิธีก้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออหลังจากที่เราหั่นเนื้อแล้วบ่มีหยังหลายค่ะ เออใส่ข้าวคั่วลงไปตามใจนะจ๊ะ ใส่พริกผงค่ะพี่น้องค่ะพริกผงแม่คั่วให้ <laughs> เผ็ดคักใส่แค่นี้ก่อน เออ แล้วก็ใส่ยายชูลงไป ใส่หลายแซ่บหลายจ้า เอาขวดคือแหบมหาเสน่ห์จังซี่ <laughs> แล้วก็ใส่น้องพร เลยมาขมก็ใส่หลายๆรสจ้ะเออขมให้มันย่างเด้งย่างเดาไปโลด <laughs> ฮ่าฮ่าเย่ ใส่น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เค็มนะจ๊ะเด้อ คนค่ะพี่น้องแต่แซ่บจ้ะก้อยเอาเจาะเด้อจ้ะเด้อข่อยบ่ก้อยหลายเด้อจ้ะเด้อก้อยกินผู้เดียวเนาะเอ้ยก้อยหยังหลายแท้อืม ก้อยเอาเจาะนี่จ้ะมันแซ่บ เฮาก็ซิมเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเออ มันหยังหลาย เอาขมแซ่บจ้ะ ใส่ไปโลดจ้ะพี่น้องจ้ะหอมเคียงหอมแดงหอมข่อยไปเอาผักแพรวอู้ก็ดีใจผักแพรวอยู่น้ำข่อยมันรอดค่ะพี่น้อง <laughs> ข่อยไว้ข้างล่างในเฮียนนี่แหละ เออบ่หนาว ปงหยอดเสย จ้ะบ่มีหยังหลายแค่นี้แหละจ้ะก้อยเออเฮาก็โยนผักอัน สะระแหน่ ลงไป เดี๋ยวก็โรยด้วยผักแพรว แซ่บๆน้ำข่อยพี่น้องแซ่บค่ะจ้ะแค่นี้แซ่บแซ่บ หอม หอมหอมหอมพริกผงข้าวคั่วแม่ข่อยผัวให้ค่ะพี่น้องไปแซ่บๆน้ำข่อยโอ้ยสั่นๆ แล้วๆ อืมก้อย ตับ แซ่บๆเอาเจาะ โรยผักแพรวลงไป